สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ เรามาดู รถอีแตนลากข้าวกันนะครับ รถอีแตน โรงงานด่านสว่างการเกษตรนะครับ จังหวัด พิษณุโลกนะครับ เป็นผู้ผลิตนะครับ รถอีแตนรุ่นใหม่นะครับ นี่นะครับเบอร์โทรชัดเจนนะครับคันนี้ นี่ชัดเจน ศูนย์ห้าห้านะครับ สองห้าแปด สี่ศูนย์ศูนย์นะครับ ด่านสว่างการเกษตรนะครับ นี่เสียบุญนะครับเจ้าของรถครับ เดี๋ยวเราไปดู เพลาคันนี้นะครับ เพลาคันนี้น่าจะเป็นสี่ล้อกลางนะครับ เพลาเบลเลอร์เลยนะครับ น่าจะเป็นของมิตซูบิชิ สี่ล้อกลางนะครับ แมปสองชั้นนะครับรุ่นนี้ ดูห้องเกียร์ครับห้องเกียร์คันนี้ ห้องเกียร์ของมิตซูบิชินะครับ ลูกเบลเลอร์เลยนะครับ ห้าเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่นะครับ เอามาลากข้าวกัน สามสี่คันนะครับวันนี้ ใช้เครื่องยนต์หนึ่งร้อยสี่สิบเหมือนเดิมนะครับคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบพัทนะครับ สิบสี่กำลังม้า สิบจุดสาม กิโลวัตต์ อันนี้ใช้เป็นหัวหมู เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ หัวหมูเจ็ดนิ้วครึ่ง ผู้เล่หน้าเครื่องสี่นิ้วครึ่งนะครับ จะพาไปดูผู้เล่หน้าเครื่องยนต์นะครับ นี่เป็นผู้เล่หน้าเครื่องนะครับสี่นิ้วครึ่ง นี่นะครับไม่มีเกียร์สโลว์นะครับคันนี้ ระบบสมบูรณ์นะครับคันนี้ พี ดี เค ด่านสว่างการเกษตรนะครับ นี่นะครับสำหรับทางเลือกของเกษตรกรหลายๆท่านนะครับ รุ่นใหม่นะครับ รู้สึกว่ารถคันนี้จะใหม่เอี่ยมใน ตำบลนางงั่วเลยนะครับ แต่เอี่ยมกว่า รถที่ผมเคยถ่ายมานะครับ นี่เป็นรถของน้าผมเองครับ โรงงานพิษณุโลกนะครับเป็นผู้ผลิต ด่านสว่างการเกษตร รถแต่ละหมู่บ้านนะครับไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับ ทางเลือกของเกษตรกรหลายๆท่านนะครับก็เราก็ถ่ายกันให้ดูให้เพื่อนๆดูนะครับ คันนี้ใช้เป็นยาง หกจุดห้าศูนย์ นะครับ กระทะสิบสี่นิ้วนะครับ ยางหน้าก็เหมือนกันครับ คันนี้รู้สึกว่าจะสมบูรณ์ดีมากนะครับกันชนท้ายอะไรยังอยู่ครบนะครับ ไฟถอยไฟ เบรกไฟเลี้ยวครบหมดทุกอย่างนะครับคันนี้ นี่นะครับฝั่งนี้ คันนี้ไม่มีเกียร์ slow นะครับ ไม่ได้ติดเกียร์ slow นะครับ นี่นะครับดูห้องเกียร์นะครับลูกเบลเลอร์เลยครับ เกียร์มิซูบิชินะครับ พอๆกับรถผมเลยครับคันนี้ห้องเกียร์แต่ เพลาท้ายคันนี้ใหญ่กว่ารถคันอื่นๆที่เคยถ่ายมานะครับ <coughs> ใหญ่มากนะครับสี่ล้อกลาง นี่นะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทมีสองสองลูกนะครับรุ่นนี้มีกับเครื่องแล้วก็มีกับ เอ่อหัวหมูอีกหนึ่งตัวนะครับ ระบบฟิวส์ระบบ delay อะไรยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับคันนี้ นี่เรามาดูดข้าวกันนะครับ นี่รถผม มาดูดข้าวกันเดี๋ยวเราไป เดินไปดูรถ เกี่ยวข้าวกันสักหน่อยว่าเกี่ยวได้ถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้านนางง่วนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับผม เราเดินไปดูรถเกี่ยวข้าวของ อะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่รถเยอะมากเลยนะครับ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ฝั่งนู้นนะครับนู่นเป็น ตูบนะครับ ห้างนานะครับห้างนานี่สะพานข้ามนะครับ สะพานข้ามไปห้างนะครับ เกี่ยวอยู่นู่นนะครับ นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปดูรถเกี่ยวข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถเกี่ยวข้าวว่า เกี่ยวได้เยอะขนาดไหนแล้วเราจะได้ ไปเตรียมพื้นที่ตากข้าวกันนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ